วันนี้มาเสนอกันรอยท้าย สำหรับ Legender นะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้ใส่ได้ทั้ง Legender ตัว MC หรือว่าตัว New Fortuner นะครับ ตัวนี้ ใส่มาหลายคันแล้วนะครับ วัสดุเนี่ยผลิตจาก อะคริลิกนะครับ ก็พอดีวันนี้มีได้สีใหม่เข้ามา1สีก็คือ พื้นดำตัวอักษรสีแดงนะครับคำว่า Legender ตัวอักษรสีแดงเนี่ย เด่นมากๆแล้วก็ ส่วนสีอื่นที่จะเป็นจะมีแถบแดงคาดทั้งเส้นกับดำล้วนก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวสีแดงเนี่ยตัวอักษร Legender จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนดำล้วนก็คือทุกชิ้นเป็นสีดำหมดแล้วก็จะมีแถบดำเงาอยู่บริเวณปลาย ยาววิ่งยาวทั้งเส้นนะครับ ตัวยอดนิยมก็คือตัวนี้ครับขอบแดงนะครับตัวหนังสือสีเทานะครับตัวนี้นิยมมาก ก็ เป็นวัสดุที่เป็นอะคริลิกเนี่ย ใช้งานได้ดีนะครับไม่แห้งกรอบเวลาโดนแดด ตัวใหม่ของเรามาเป็นตัวอักษรสีแดงใช้สีที่เป็น สีพ่นรถนะครับเด่นมากตัวนี้ ตัวเข้ามาใหม่หรือว่า พี่ชอบสีดำล้วนหรือว่าจะชอบ ตัวอักษรสีเทาก็มีให้เลือก อยู่3แบบนะครับตอนนี้ ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยด้านหลังเป็นกาว 3M 2 หน้านะครับไว้เป็นกาวติดรถนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งส่วนวิธีการติดตั้งสามารถสแกนที่บริเวณด้านหลังนะครับเรามี วิธีการติดตั้งให้ กับท่านที่ซื้อไปติดเองนะครับสามารถสแกนแล้วก็ มันจะขึ้นมาเป็นวิดีโอการสอนการติดตั้งให้เลยนะครับติดตั้งง่ายครับไม่ยาก ส่วนตัวสีแดงที่บอกไปก็คือเด่นมากนะครับตัวนี้ สีแจ่มจริงๆนะครับ ทำให้รถคุณลูกค้าโดดเด่นขึ้นมาอีกครับแล้วก็มีประโยชน์ในการกันรอยนะครับไม่ให้ สีรถเรา เป็นรอยง่ายนะครับ ส่วนตัวสีแดงที่เข้ามาใหม่นี่ก็จะมีเดินเส้น ดำเงาอยู่ด้านล่างทั้งแถบนะครับ ก็ ลองเลือกดูกันได้นะครับว่าชอบสีไหนนะครับ งานติดตั้งดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ก็ มาแนะนำนะครับมาแนะนำให้ ส่วน ท่านพี่ท่านใด ที่รับชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชลบุรี Accessory กันด้วยนะครับ มีงานดีๆมานำเสนอนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม